เวรกรรมที่เขาจะได้รับ เวรกรรมที่เขาจะได้รับคือเขาจะชอบตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ คลุมเครือ ชอบไปอยู่ในสถานการณ์ที่สมมติไปชอบ ชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงอะไรเงี้ย ไปจีบเขาอะไรเงี้ย เขาก็จะไม่ได้ความชัดเจน เขาจะไม่ได้ คอมมิตเมนต์ เขาจะไม่ได้ สถานะ อืม อืม เขาจะไม่ได้พวกนั้น แล้วอะไรอีก อืม ยิ่งเขามีเงินมากนะ คนนี้ก็จะยิ่งเป็นคนที่งกมากนะ ตระหนี่มาก ใช้เงินเป็นมากอะไรประมาณนั้น แล้วก็ ชีวิตเขามีการเริ่มต้นอยู่บ่อยๆ ไม่ ไม่ ไม่มั่นคง ต่อให้มี King Pentacle ขึ้นมา คนภายนอกอาจจะมองว่าเขามั่นคง แต่จริงๆแล้วเขาไม่มั่นคง Eight of Coins เขายังรอโอกาสอะไรบางอย่าง ไพ่เดทขึ้นมา เขาเพิ่งจบ กับปัญหาหรือจบกับความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง แล้วเขาก็เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง แล้วก็มุ่งหน้าไปหาความหวังใหม่อีกแล้วนะคะ เหมือนชีวิตวนเวียนมุ่ง ชีวิตไม่นิ่งอ่ะ เออ พูดง่ายๆ คนคนนี้เวรกรรมที่เขาจะได้รับคืออะไร Seven อืม เขาจะได้รับทุกอย่างที่เขาไปทำไว้ อย่างเช่น เขาไปหักหลังใครก็จะมีคนมาหักหลังเขา เอ่อ เขาจะไม่มีความมั่นคงในเรื่องของครอบครัว นะ เขาจะไม่ได้แต่งงาน เขาจะได้เป็นโสดยาวสมใจประมาณนั้น เอิ่ม นอกจาก เขาจะเลิก ที่จะทำร้ายคนอื่น แล้วเขาถึงจะชีวิตเขาถึงจะดีขึ้น ไม่มีปัญหา ไม่มีอะไรเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ไพ่กลับหัวหมดเลย เหมือนกับว่า เขาอยากได้อะไรเขาก็ไม่ได้นะคะ คนคนนี้ อยากได้อะไรก็ไม่ได้ สิ่งที่เขาคาดหวังไว้พังหมดเลย เพราะว่า เนี่ย เพราะเขาเป็นคนไม่ชัดเจนตั้งแต่แรก อืม อยากได้ทรัพย์สินเงินทองมากมายก่ายกองก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้สักอย่าง กลับหัวหมดเลยนะคะ เก้าเหรียญกลับหัว Five of Wands กลับหัว แต่เขาก็จะไม่ได้ มีความทุกข์ร้อนหรือกังวลใจนะ คนคนนี้เป็นคนแก้ปัญหา ได้อยู่แล้วล่ะนะ เพียงแต่ว่า เขาอาจจะไม่ได้รวยมากนะ ในอนาคตคนคนนี้เขาจะแบบ เขาจะมีแค่พอพอกินอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เท่าที่ไพ่ออกมา อ่ะคราวนี้มาดูว่าแล้ว ผลกรรมอะไรที่เขาจะได้รับ Page of Wands อืม Eight of Coins เห็นไหม เขาจะไม่เขาจะไม่มีเงินเพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่ขยัน แปดเหรียญกลับหัว เขาเป็นคนขี้เกียจ เขาเป็นคนรักสบาย แต่เขาอยากมีเงินเยอะๆ อืม เขาไม่อยากทำอะไรมาก เขาอยากทำธุรกิจ แต่เขาทำชอบทำธุรกิจที่สบาย อ่า ไม่ชอบทำธุรกิจอะไรที่แบบ ต้องลำบาก ธุรกิจลำบากเป็นแบบไหนวะ ธุรกิจลำบากก็เป็นประเภทแบบต้องไปบุกเบิกกุยทางเริ่มต้น สร้างเนื้อสร้างตัวเหมือนคนจีนน่ะ ที่เขาเริ่มสร้างจากติดลบไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ไป ไปหาไปทำไป อะไรอย่างเงี้ย คือ ไปกุยทางไปแบบ สมมติว่าไปหา หา หาหาหน้าร้านไปเอ่อ คิดว่าจะต้องทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย คนนี้ไม่นะ คนนี้ไม่คิดทำอะไรแบบนั้น คนนี้แบบว่า รักสบาย เนี่ย กลัวความยากลำบาก กลัวความเหน็ดเหนื่อย คุณจะสังเกตว่าเขาจะจับธุรกิจที่ไม่ ไม่เลอะเทอะ ไม่สกปรก ไม่เปื้อนมือ เขาจะจับธุรกิจแบบสบาย สมมุติว่าธุรกิจสบายก็ประเภทอาจจะเปิด อพาร์ตเมนต์ อันนี้ใหญ่โตเกินไปนะ แต่พูดภาพให้เห็นความสบายเหมือนว่าเก็บ เก็บดอกเบี้ย เก็บ เก็บอะไรอะ เก็บค่าเช่าอย่างเงี้ยนะ สมมุติ เออ ประมาณนี้ คือธุรกิจสบายนะ แบบว่า เสือนอนกินอะไรประมาณนี้ นะ แล้วก็ชีวิตเขาต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง ก็ไม่มีคน support นะ อืม จะต้องต่อสู้แก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเอง ในที่สุดแล้วอะ เขาเหมือนจะมีคนที่รู้จักเยอะนะ แต่คนที่เขารู้จักอะช่วยเขาไม่ค่อยได้ หนักไปทางธาตุลมธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำจริงเป็นธาตุอะไรก็ได้หมดนะมันขึ้นมาหมดแหละ Devil เห็นไหมอืม เขาอาจจะเป็นคนที่ไปหลงกับพวกอบายมุขด้วยนะพวกสีเทา พวกธุรกิจสีเทาพวก เอ่อ โต๊ะบอลอะไรเงี้ยสมมตินะธุรกิจสีเทามีอะไรบ้างเปิดผับมา อ่าเปิดบอลอะไรเงี้ยเออ พวกแบบว่า ผับนี่ก็คือที่อโคจร กลางคืนอะไรพวกนี้เนาะเออได้หมด อาจจะไปลุ่มหลงตรงนั้นน่ะอาจจะเป็นคนกลางคืนเป็นคนที่ทำงานธุรกิจสีเทา เปิดบอลเปิด โต๊ะ อะไรเงี้ย รับแทงบอลอะไรพวกเนี้ยอืม ธุรกิจที่ไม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 ่สะอาดนะอืม สิ่งที่เขาจะได้รับเนี่ยเห็นไหม เขาจะไม่พบกับความสำเร็จหรอกมันไม่ success มันจะเป็น The Tower ขึ้นมาคลืนลงมาเลยคลืนลงมาทุกอย่างพังพินาศย่อยยับ ไปรักใครก็จะไปเจอแต่ third party นะก็จะไปถูกไปเป็นมือที่สามของเขาไม่ก็คนที่เขาไปดิวด้วยก็จะนำมือที่สามเข้ามา เออ ผลกรรมที่ได้รับ ทุกอย่างในชีวิตพังพินาศ ด้วยมือของเขาเองนะ ด้วยเวรกรรมที่เขาไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นไว้ ไป แทงข้างหลังคนอื่นเขา ไป พูดอะไรที่ทำให้คนอื่นเขาเสียหาย เนี่ย แต่เขาจะเจอความรักนะอ่า จะมีคนมา มารักเขา เป็นคนจริง แต่มีอุปสรรคปัญหาเรื่องระยะทาง จะเป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน Seven of Wands เขาอาจจะเปิดตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยเออแต่เขามีความรักเข้ามา เขาจะอาจจะแบบเหมือนประมาณว่าเขาไม่ได้เก็บตัวเหมือนเมื่อก่อนเขาอาจจะออกสังคมมากขึ้นออกโซเชียลมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาก็จะพบรักนะจากคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเขานะเป็นชาวธาตุไฟเป็นระดับคิงเลยทีเดียวนะคะเป็นคนที่มีฐานะหน้าที่การงานใหญ่โต คนคนนี้แต่เขากับคนคนนี้อยู่ไกลกันมีอุปสรรคเรื่องระยะทางแต่เขารักกันนะเขารักกันดีคนรักเขาอยู่ไกลนะคนคนนี้ อืม เขามีวัยที่แตกต่างกัน โอ้ย มอไซค์ มอไซค์หรือเรือ เสียง เออ ไพ่จะหมดสำรับละ เวรกรรมที่เขาจะได้ก็คืออย่างที่บอกนะ เขาจะ เขาจะไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ มีความเจ็บปวดอยู่ลึกๆในใจ เก็บซ่อนไว้นะคะ คุณอาจจะไม่เห็นเขา เขาจะเป็นคนที่ไม่แสดงออก Eight of Wands